สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันตามนัดนะครับเวลา 8:30 น.ถึง 9 นาฬิกานะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10 แห่งนี้ในทุกวันเสาร์ครับวันเสาร์วันหยุดสบายๆยามเช้าแบบนี้เป็นวันพักผ่อนหลายท่านอาจจะจิบกาแฟอยู่หน้าจอทีวีแล้วเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในมิติของสังคมที่หลากหลายในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
มีนักเรียนหลายคนนะครับที่มุ่งเน้นในเรื่องของการกีฬาเพื่อจะนำสู่อาชีพต่อไปในอนาคตนั่นเอง และโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งครับ วันนี้ผมอยากจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสนะครับ ซึ่งมีเยาวชนคนมุสลิมได้ศึกษาอยู่ที่นี่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ การศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน เพราะการศึกษานั้นจะเป็นองค์ประกอบของคุณธรรมความดีและอาชีพในอนาคต ในปัจจุบันมีโรงเรียนที่ส่งเสริมความรู้ความสามารถเฉพาะทาง อย่างเช่นโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้มีการส่งเสริมให้นักเรียน ได้มุ่งมั่นทำกิจกรรมในเรื่องของกีฬา จนนำมาสู่ความโดดเด่น และความสามารถเฉพาะทางมากขึ้น จึงทำให้เกิดความต้องการของผู้ปกครองที่จะทำให้บุตรหลานของตนเองนั้น นอกจากจะได้รับการศึกษาเรียนรู้แล้ว ยังมีโอกาสฝึกทักษะที่ชอบ เพื่อนำไปสู่อนาคตได้อีกทางหนึ่งด้วย
โรงเรียนอบจ.สงขลาพิทยานุสรณ์เป็นโรงเรียนลักษณะพิเศษด้านกีฬานะคะโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีกีฬา 6 ชนิดกีฬานะคะเป็นฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล กรีฑา ปัญจศีลัต ตะกร้อ เซปักตะกร้อนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็ตอนปลายนะคะก็จะมีนักเรียนจาก 14 จังหวัดภาคใต้กันเลยทีเดียวนะคะก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างด้อยโอกาสนะคะไม่มีเงินที่จะมาเรียนหนังสือนะคะก็ทางอบจ.สงขลาเนี่ยได้สนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยจะเป็นโรงเรียนประจำพักนอนค่าใช้จ่ายทุกอย่างฟรีหมดนะคะ ในเรื่องการแข่งขันนะคะเราก็จะใช้งบประมาณของอบจ.นะคะซึ่งเป็นเงินรายได้จากอบจ.เนี่ยสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับภาคระดับประเทศนะคะนักเรียนก็ได้รับรางวัลมากมายนะคะทั้ง 6 ชนิดกีฬานะคะล่าสุดเนี่ยนักเรียนชั้นม.2/1 นะคะก็ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนทีมชาตินะคะไปแข่งขันกรีฑาที่ประเทศเซอร์เบียเป็นที่น่ายินดีนะคะแล้วก็ส่วนในรายการระดับประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเยาวชนแห่งชาติเราก็ได้รับรางวัลมานะคะทั้งเหรียญทองเหรียญเงินนะคะเหรียญทองแดงเราได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ คุณครูของเราเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะคะก็คือครูด้านวิชาการก็จะสอนสามัญเนี่ยเราจะสอนตั้งแต่ 8 นาฬิกานะคะ20 นาทีนะคะแล้วก็จนถึง 2 โมงครึ่งนะคะแต่ว่าบางวิชาที่เป็นสายวิทย์เราก็จะเลิกประมาณ 4 โมงหลังจาก 2 โมงครึ่งเนี่ยเราก็จะเรียนพิเศษด้านความสามารถกีฬาเราก็จะแบ่งเด็กนะคะให้ไปแต่ละชนิดกีฬานะคะลงสนามฝึกซ้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลก็จะไปสนามฟุตซอลนะคะเรามีสนามครบถ้าจบจากโรงเรียนกีฬาแล้วจะไปทำอะไรได้บ้างจริงๆแล้วโรงเรียนกีฬาของเราเนี่ยเราจะเปิดทั้งไทยสังคมนะคะแล้วก็วิทย์คณิตนะคะเด็กก็จะเป็นทางเลือกเหมือนอย่างปีที่แล้วเนี่ยเรามีเด็กติดพยาบาลถ้าเด็กคนไหนไปถึงแพทย์ได้เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะคะเพราะว่าเราก็เรียนวิทย์คณิตเหมือนกันส่วนเด็กที่จบออกไปผู้ปกครองบอกว่าไปทำอาชีพอะไรได้บ้างจากที่นักเรียนจบออกไปแล้วนะคะส่วนใหญ่1เรียนวุฒิครูเอกพละนี่แน่นอนเนี่ยเด็กได้อยู่แล้วนะคะเป็นเทรนเนอร์นะคะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะก็ได้ทำงานที่โรงแรมระดับ5ดาวนะคะแถวภูเก็ตเพราะว่าหลังจากที่เด็กจบจากโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะก็ได้ไปเรียนมหาลัย อย่างเอกชนดังๆอะค่ะเป็นเทรนเนอร์ เด็กทุกคนจบออกมานะคะที่เราสำรวจรุ่นแรกนะคะก็มีงานทำ 70% นะคะมีงานทำนักเรียนก็มีทักษะนะคะที่นอกเหนือจากโรงเรียนปกติทั่วไปนะคะก็มีการแข่งขันแล้วก็ทางอบจ.สงขลาเนี่ยได้สนับสนุนงบประมาณตรงนี้ด้วยทำให้เด็กเนี่ย ได้เจอแมตช์การแข่งขันที่ใหญ่ๆนะคะทำให้เด็กมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะคะก็เราจะไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณเลยนะคะอบจ.สงขลาเนี่ยสนับสนุนเต็มที่เลยนะคะจะดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันส่งเด็กไปเรามีรถบัสรถตู้เราต้องใช้รถเยอะเราก็จะจัดจ้างเหมานะคะอบจ.ก็จะออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย
การดูแลคนไทยนะครับและนักศึกษาไทยในต่างประเทศแน่นอนล่ะครับก็จะเป็นหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ในแต่ละประเทศนั่นเอง ในช่วงของวิถีสนทนาวันนี้เราจะไปเรียนรู้และสนทนานะครับกับท่านกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาในช่วงของวิถีสนทนาครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล 10 กันเป็นประจำนะครับในทุกเช้าวันเสาร์อย่างนี้วันหยุดสบายๆครับเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรหรือกิจกรรมทางสังคมก็ตาม ท่านผู้ชมครับประเทศไทยมีความผูกพันมีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กับนานาประเทศผ่านทางสถานทูตผ่านทางสถานกงสุลนะครับเพราะฉะนั้น บรรดาสถานทูตหรือบรรดาสถานกงสุลต่างๆเนี่ยนะครับจึงมีความสำคัญเพราะว่าเป็นหน้าตาของประเทศในขณะเดียวกันก็จะเป็นผู้ดูแลนะครับ พี่น้องไทยที่อยู่ในประเทศต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงสถานกงสุลใหญ่นะครับ สถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจด้าก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในเจด้าตลอดจนพี่น้องนักศึกษาที่ไปเรียนและศึกษากันที่นั่นวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับท่านกงสุลใหญ่นะฮะเพื่อที่จะมารับรู้เรื่องราวการทำงานตลอดจนขอบข่ายและกิจกรรมนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างในรอบปีนี้วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านกงสุลใหญ่ณเมืองเจด้าซึ่งอยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับท่านร้อยโทบรรพตอุดชินครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการวันนี้นะฮะเรามาพูดคุยกันนะครับในเรื่องกิจกรรมการทำงานตลอดจนการดูแลพี่น้องประชาชนและคนนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นอยากให้ท่านเล่าถึงขอบข่ายความรับผิดชอบและก็พื้นที่ในความรับผิดชอบของสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจด้าหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับที่ทางรายการได้กรุณาให้ความสำคัญ
ครับ
นะฮะว่า อยากจะให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยนำเรียนไปยัง พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องนะฮะ คือผมเรียนอย่างนี้ว่าเจดดาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเขตดินแดนพื้นที่ของทางประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะซึ่งทางหน่วยราชการของไทยเราเนี่ยมีหน่วยราชการอยู่สองหน่วยอันแรกก็คือสถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงริยาดสาเหตุที่เป็นริยาดเพราะริยาดเป็นเมืองหลวงนะฮะสถานทูตเราก็จะไปตั้งที่ริยาดในขณะที่เจดดาเนี่ยเจดดาถือเป็นเมืองที่มีความสำคัญก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นเมืองท่าล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจดดาเองเนี่ยก็จะมีหน่วยราชการไทยที่มองเห็นว่าน่าจะคุ้มครองดูแลคนไทยได้ก็คือเป็นสถานกงสุลทั้งนี้ก็เป็นไปตามแนวปฏิบัติมาตรฐานสากลทั่วไปนะฮะที่มีสถานทูตและสถานกงสุลที่อยู่ในประเทศใหญ่ๆนะฮะ ในซาอุดิอาระเบียก็จะมีที่ริยาดแล้วก็มีที่เจดดานะฮะเราคือสถานกงสุลเนี่ยดูแลยังไงดูแลก็คือให้การดูแลคุ้มครองรวมถึงมีหน้าที่ในการที่จะต้องถูกประชาชนทั้งหลายแหล่เนี่ยเรียกใช้ นะฮะเราต้องไปให้ได้หรือว่าเราก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ได้เป็นไปตามกระบวนการหรือพันธกรณีที่ทางการรัฐบาลไทยมีกับ ประชาชนคนไทยครับ
ครับครับผมฮะแล้วในภาพโดยรวมครับของภาพรวมนะของเมืองเจด้าและก็พื้นที่นะครับในเขตของกรุงสุนเป็นยังไงบ้างครับมีส่วนไหนบ้างอย่างไรครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าภาพรวมจริงๆคนไทยในเจด้าโทษนะคนไทยในซาในเขตของทางที่เราดูแลทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะ
ครับ
มีถึงประมาณ 7,000 คนนะฮะในซาอุดีเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ในเจด้าเนี่ยน่าจะประมาณ5,000
อืม ครับ
คนตัวเลขประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากว่าค่อนครึ่งเนี่ย พักอาศัยอยู่ในเจด้าซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะแทบจะ 95-100%ด้วยซ้ำไปนะก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ชุมชนที่มีความแตกต่างระหว่างของทางไทยในซาอุดีกับชุมชนไทยที่อยู่ทางประเทศตะวันตกหรือทางยุโรปผมมองว่ามีความแตกต่างกันตรงที่ว่า
อืม
เขาเกิดแล้วก็เขาเองเขาชุมชนไทยเนี่ยที่นี่เนี่ยเกิดแล้วก็อยู่อาศัยมาที่นี่จน ผมมองว่าที่นี่จะกลายเป็นหนึ่งในบ้านของเขาไปละแต่ขณะที่ชุมชนไทยที่อยู่ที่ตะวันตกหรือที่ยุโรปหรือที่อื่นเนี่ยบางทีเนี่ย มีการโยกย้ายถิ่นฐานเข้าไปตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังไม่ได้ซึมซับความเป็นบ้านเท่ากับ
อืม
ที่นี่ประกอบกับวัฒนธรรมที่ของเรากับทางใต้เนี่ยทางใต้ของเราเนี่ยกับทางซาอุดีหรือทางริยาดหรือทางเจด้าเนี่ยผมว่ามันมีความใกล้เคียงกลืนกันได้ทำให้วิถีไทยเราเนี่ยไปได้ไม่ยากลำบากนัก
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่คนไทยเราอยู่ที่นี่เนี่ยปัญหาเนี่ยแทบไม่ค่อยเกิด คืออยู่ได้ด้วยความ ผมว่ามองว่าอยู่ได้ด้วยความสบายใจ แล้วก็ในส่วนของการกีดกันเรื่องชาตินิยมการกีดกันเรื่องสีผิวทั้งหลายแหล่ที่เคยมีประสบในที่ที่อื่นเนี่ยที่นี่เนี่ยมองว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่าน กงสุลใหญ่ได้พูดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นที่น่าสนใจนะจากประมาณ 7,000 คนจะอยู่ในเจด้าซึ่งเป็นเมืองหลักอีกเมืองหนึ่งหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองท่าอยู่ถึงประมาณ 5,000 คนเลยทีเดียว แล้วท่านพูดถึงเหมือนกับว่าความเป็นอยู่นะใกล้เคียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเข้าใจว่าอาจจะมีเรื่องศาสนาเป็นตัวเชื่อมโยงด้วยใช่ไหมนั้น
ครับ นอกจากศาสนาแล้วผมก็ยังมองว่าสภาพภูมิอากาศซึ่งคนไทยเราเองเนี่ยบ้านเราร้อนที่นี่เนี่ยก็จะต้องใช้คำว่าร้อนกับร้อนกว่า
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวของเราเนี่ยผมว่าไปได้ง่ายกว่าการที่ไปอยู่เมืองหนาว เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างที่เรารับทราบกันเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นต้นประถมบูรณ์นะฮะว่าอากาศเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยภูมิประเทศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งก่อเกิดของวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นมองว่าแหล่งก่อเกิดของวัฒนธรรมของเราเนี่ยกับเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะต่างกันเยอะนะฮะ
อืม เพราะฉะนั้นในจำนวนประมาณ 5,000 คนที่ว่าที่อยู่ในเจด้าในเขตที่ท่านกงสุลต้องดูแลเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยพี่น้องประชาชนทั่วไปคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นและนักศึกษานะที่ไปเรียนไปศึกษาที่นั่นด้วยเพราะฉะนั้น การสนับสนุนกิจกรรมนะและก็ส่งเสริมนะน้องๆเยาวชนคนที่เป็นนักศึกษาในเขตของกรุงสุลนี่เป็นอย่างไรบ้างครับจากอดีตที่ผ่านมาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบปีนี้ครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าทางการไทยเราเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญตรงนี้พอสมควรประกอบกับ
อืม
ในส่วนแต่ผมก็ยังมองว่ายังมีอีกหลายๆอันที่เรายังขาดความเข้าใจ
อืม
หรือว่าขาดความรู้ข้อมูลที่ซาอุดีนี่แหละ นักศึกษาไทยที่อยู่ที่นี่คนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนี่ยเขา มีวัฒนธรรมที่เป็นอาหรับก็คือเขาเองเขาทะลุเขามองเจาะได้เนียน
อืม ครับ
เขาสามารถเชื่อมสัมพันธ์ได้ดีเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเสียโอกาสไปประมาณ20ปีในการปิดประเทศนะฮะตอนนี้เนี่ยMBS ก็คือผู้นำหรือว่าผู้กำหนดนโยบาย
ครับ
คนใหม่ของทางการซาอุเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆนโยบายหนึ่งในนั้นที่เราเห็นกันชัดๆคือเป็นพื้นฐานทั่วไปคือผู้หญิงขับรถได้
อืม
การที่ให้ผู้หญิงขับรถได้เนี่ยผมว่า เปิดช่องเปิดประตูกว่าค่อนครึ่งของประชากรให้ออกมามีสิทธิเสรีภาพได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ย ที่ตามมาก็คือการลงทุนเงื่อนไขของภาคเอกชนต่างๆนานาเนี่ย ก็จะมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นกว่าเดิมไทยเราน่าจะใช้ฉวยโอกาสจุดนี้จากใครจากน้องๆนักศึกษาจากคนไทยที่อยู่ที่นี่เนี่ยเป็นตัวเชื่อมที่ดีระหว่างภาคธุรกิจของไทยเราเองหรือ ทางการซาอุดีที่ต้องการที่จะไปลงทุนที่ไทยผมว่าตรงนี้จุดเกาะเกี่ยวที่สำคัญคือตัวกลางซึ่งทางภาครัฐ กำลังผมมองเหลือเกินว่ากำลังให้ความสำคัญตรงจุดนี้ สังเกตได้จากการที่มีการสนับสนุนจากทางสบตที่เดินทางมาเชื่อมความสัมพันธ์เป็นระยะสบตมาถึงทุกครั้งก็จะพบนักศึกษาพบชุมชนคนไทยประกอบกับก็จะต้องรับทราบข้อมูลข่าวสารต้องการอะไรเพิ่มเติมอย่างไรสิ่งที่ผมอยากจะกรุณาเน้นย้ำก็คือว่าตรงนี้เราน่าจะ
อืม
ขอให้น้องๆเหล่านี้หรือชุมชนไทยเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวเชื่อมที่ดีของเราเขาเป็นตัวเชื่อมที่ดีเป็นโดยธรรมชาติเลยแหละครับ
อืม อืม
ไม่ต้องไปอบรมอะไรทั้งหลายแหล่ไม่ต้อง แต่เขาน่าจะเป็นผู้อบรมด้วยซ้ำไปหรือผู้ให้การอบรมด้วยซ้ำไปนะฮะตรงนี้ก็อยากจะฝากว่า
อืม
ผมว่าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งที่ทางเราเนี่ยน่าจะดีมีเหนือกว่าประเทศอื่นๆ
ครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมของน้องๆเยาวชนคนนักศึกษาที่ไปเรียนอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เจดดาน่าสนใจตรงที่ท่านกงสุลใหญ่บอกว่า เขาน่าที่จะเป็นตัวเชื่อมโยง นะฮะระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียเพราะด้วย character ของเขาเองที่เวลาเขาไปแล้วสามารถที่จะเข้านะกับคนในพื้นที่นะด้วยบุคลิกภาพด้วยพฤติกรรม นะเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ชายแดนภาคใต้กับซาอุดิอาระเบียอาจจะใกล้กันเคียงกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับครับใช่ครับที่ท่านพูดมาเนี่ยผมมองว่าตรงนั้นคือเป็นจุดสำคัญเลยทีเดียวที่นี้เนี่ยเราเองเราน่าจะหยิบตัวที่เรามีจุดเด่นเนี่ยขึ้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเรามองเห็นจุดเด่นตรงนี้นะครับไม่เฉพาะในซาอุดีอย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นอีกหลายๆประเทศนะครับถ้าเราสามารถที่จะเอาน้องๆนักศึกษาส่งเสริมเขานะครับแล้วก็เพื่อที่จะมาเป็นจุดเชื่อมโยงเอาละครับในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะฮะอยากให้ท่านฝากนะครับในเรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมนะที่ผ่านมามีกิจกรรมของฮัจญ์นะซึ่งจบไปไม่นานนี้ซึ่งตอนนี้ฮุจญาตชาวไทยก็ยังอยู่ก็ยังทยอยกลับกันมานะก็ยังมีอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับทางสถานกงสุลเองเนี่ยได้มีการสนับสนุนกิจกรรมของฮัจญ์ยังไงครับอยากให้เล่าให้เราฟังหนะครับ
ครับขอบคุณครับก็คือทางสาธารณสุขเองเนี่ยเราก็รับนโยบายโดยตรงจากทางการไทยนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางการไทยให้การอนุเคราะห์หรือให้การดูแลพี่น้องที่เป็นมุสลิมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีผมมองได้ว่าดีถ้าหากเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะฮะโดยที่หน่วยงานหลักของเราเนี่ยนอกจากกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังส่งคุณหมอ มาคอยดูแลเนื่องจาก
อืม
ผู้แสวงบุญที่มากันเนี่ยด้วยสภาพอากาศที่ร้อนประกอบกับผู้สูงอายุก็มีเป็นส่วนใหญ่เพราะก่อนจะเก็บสตุ้งสตังค์มากันได้เนี่ยใช้เวลาพอมาถึงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาเนี่ยทำให้เกิดสุขภาพเนี่ยที่เป็นปัญหาได้นะทางการไทยเล็งเห็นตรงนี้
ครับ อืม
ที่ผ่านมาปีนี้เนี่ยเรามีผู้เสียชีวิตประมาณสัก6รายหากเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วของเราถือว่าน้อยมาก
ครับ
แล้วก็คุณหมอเนี่ยมีถึง28ท่านที่มาทำหน้าที่เวียนกันผมว่าเวียนกัน24ชั่วโมงเลยแหละตลอดระยะเวลาประมาณ2เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในบทบาทที่ทำให้เราเห็นได้แล้วว่าทางการไทยให้ความสำคัญกับผู้แสวงบุญค่อนข้างมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาทุกที่นะฮะพอมีบุญแล้วก็ต้องมีบาปนะครับ ก็จะมีคนที่น่าจะผมเรียกว่าเป็นคนกลางในการนำพาเป็นในหน้าที่พามาเนี่ยขายของไม่ตรงปก ก็คือว่าหลักการการเข้ามาวีซ่าจะต้องเป็นวีซ่าที่สามารถเข้าไปทำประกอบพิธีฮัจญ์ได้ พวกนี้ก็อาจจะไปหลอกชาวบ้านหรือว่าอาจจะไปแจ้งราคาที่ถูกกว่าแต่การตรวจลงตาหรือวีซ่าที่ได้รับจากทางการซาอุไม่ใช่ฮัจญ์แต่เป็นอาจจะเป็นท่องเที่ยวจะเป็นอะไรแล้วแต่ปัญหาเกิดขึ้นหน้างานตรงที่ว่าพอมาถึงผู้แสวงบุญเขาไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
มาถึงเขาเข้าไม่ได้ซึ่งตรงนี้ทางการอาจจะต้องเพิ่มมาตรการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นน่าจะต้องเป็นหน้าที่ในการตรวจสอบ ก่อนการออกเดินทางจากประเทศไทยนั่นน่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่สนามบินนี่แหละตรงนั้นเนี่ยทางตมตรวจได้ทางตมน่าจะเพิ่มความเข้มงวดได้ กับอีกการหนึ่งที่จะขอฝากนำเรียนก็คือมาตรการที่ทางการซาอุดีอาระเบียเนี่ยเพิ่มขึ้นในปีนี้อย่างเช่นในการเข้มงวดคนที่มาแสวงบุญเนี่ย จำนวนจะต้องน้อยลงเงื่อนไขจะต้องเป็นยังไงบ้างสุขภาพต้องแข็งแรงมากขึ้น ต้องมี ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการอย่างไรตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเขาเองเขาพยายามที่จะ กำหนดมาตรการให้เข้มขึ้น ลดจำนวนคนที่มาแสวงบุญมากขึ้นดังนั้นในปีต่อๆไปเชื่อเหลือเกินว่าตรงนี้น่าจะเราจะต้องปรับตัวเพื่อที่ให้รับกับมาตรการที่เขาเพิ่มขึ้นนะฮะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะสิ่งที่ท่านกงสุลใหญ่ได้พูดคือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวของเรานะครับ กับสิ่งที่คนไทยกันเองเนี่ยทำให้เกิดขึ้นเกิดความผิดพลาดว่าผู้ที่ตั้งใจจะไปแสวงบุญแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้อย่างที่ท่านกงสุลได้พูดมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คนไทยด้วยกันเองก็ต้องช่วยกันประคับประคองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางซาอุดิอาระเบียเขาคงจะเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นเพราะอันนี้เราเข้าใจได้นะครับก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะเราก็คงจะร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปนั่นเองนะครับวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาห์ที่มาให้ข้อมูลนะครับความรู้กับเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเจดดาห์ในวันนี้นะครับท่านร้อยโทบรรพตอุชินขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับท่าน
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ จากการสนทนาเราจะเห็นว่านักศึกษานั้นจะเป็นตัวเชื่อมโยงที่ดีนะครับระหว่างประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งเราพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราในสังคมนั้นย่อมมีฐานะแตกต่างกัน ซึ่งฐานะที่แตกต่างกันนั้นถ้าหากว่ามีความช่วยเหลือเจือจุนกันก็เป็นสิ่งดีแต่ถ้าหากว่ามีการดูถูกดูแคลนก็จะเป็นสิ่งที่น่าตำหนิอย่างยิ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านจงพิจารณาผู้ซึ่งมีฐานะต่ำกว่าพวกท่าน และจงอย่าพิจารณาบุคคลซึ่งมีฐานะสูงกว่าพวกท่านเช่นนั้นเป็นการเหมาะสมกว่าที่พวกท่านจะไม่ดูถูกดูแคลนความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกท่าน บันทึกโดยมุสลิม